คลิปนี้นะคะมีแฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านถามแอดมาเยอะมากนะคะเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขค่ะวันนี้มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังค่ะทุกคนฟังให้จบนะคะในนัดอุ่นเครื่องนะคะที่ผ่านมาระหว่างไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้เราจะเห็นว่าทำไมไม่เห็นสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขลงในนัดกระชับมิตรหรือนัดอุ่นเครื่องหรือที่ทางโค้ชด่วนเรียกว่านัดทดลองทีมนะคะกับเกาหลีใต้เลยแต่ถ้าแฟนๆวอลเลย์บอลสังเกตดีๆนะคะสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขได้ลงวอร์มนะวอร์มก่อนแข่งนัดอุ่นเครื่องกับเกาหลีใต้และช่วงขณะที่สาวเตยหัตถยาบำรุงสุขวอร์มอยู่ในสนามนะคะก็เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาขณะวอร์มเรียกได้ว่าเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมากระทันหันขณะวอร์มก่อนแข่งทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลก็เลยไม่ได้ให้สาวเตยหัตถยาบำรุงสุขลงนัดอุ่นเครื่องที่กระชับมิตรกับเกาหลีใต้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะช่วงขณะที่เพื่อนๆได้แข่งกับเกาหลีใต้อยู่นะคะหมอหรือว่าแพทย์ประจำทีมอย่างหมอเนตรนะคะก็ได้เข้าดูแลกายภาพสาวเตยเบื้องต้นอย่างใกล้ชิดในสนามที่แข่งนัดอุ่นเครื่องด้วยทั้งนี้นะคะทางสมาคมได้ออกมาชี้แจงหรือว่าประกาศลงในคลิปการแข่งขันนะนะคะว่าณเวลานี้สาวเตยได้เข้าทำร่างกายซ้อมร่างกายกับเพื่อนๆในทีมได้ตามปกติแล้วแต่เว้นอุปกรณ์ที่ต้องใช้บริเวณกล้ามเนื้อช่วงหลังอะนะคะและบริเวณช่วงหน้าท้องไว้ก่อนคือปั่นจักรยานได้วิ่งได้นะคะแต่อุปกรณ์ที่มีการทำร่างกายโดยเน้นช่วงหลังหรือบริเวณหน้าท้องสาวเตยก็คือไม่ได้ทำร่างกายบริเวณส่วนนี้เลยนะคะเว้นไว้เลยพอฟังว่าทำร่างกายบริเวณช่วงหลังไม่ได้ก็รู้สึกใจไม่ค่อยดีเหมือนกันนะคะสำหรับแอดแอดก็ว่าใจไม่ค่อยดีนะคะแต่ทางสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขยังมีเวลาทำร่างกายกายภาพฝึกซ้อมร่างกายอีกประมาณสามวันนะคะก่อนลงแข่งนัดแรกกับเยอรมนีในคืนวันที่สิบสี่เข้าเช้าวันที่สิบห้าเหมือนสาวแนนทัดดาวนึกแจ้งเลยนะคะใน VNL ปีที่แล้วที่ผ่านมาที่สาวแนนได้ล้มกระแทกกับสาวสุภัตตาไพโรจน์นะคะผู้เป็นลิเบโร่ ก็มีอาการช่วงหลังค่ะทำให้ต้องกายภาพและเข้ารับการดูแลรักษาเป็นเวลาที่นับปีเลยนะคะสำหรับสาวแนนทัดดาวนึกแจ้ง ดังนั้นก็พอทุกคนฟังแบบนี้ไม่เห็นสาวเตยในนัดอุ่นเครื่องที่แข่งกับเกาหลีใต้ก็อาจจะตกใจที่จริงก็เอาตรงนะก็น่าตกใจนะคะทุกคนแต่ก็เชื่อว่าโชคน่าจะเข้าข้างทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อันเลวร้ายเกิดขึ้นและให้สาวเตยหัตถยาบำรุงสุขฟื้นฟูสภาพร่างกายให้เร็วที่สุดเพื่อจะลงแข่งทันนัดแรกก็ได้เห็นคลิปสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขฝึกซ้อมกับเพื่อนๆแล้วนะคะบางส่วนแต่อย่างที่บอกเว้นในการทำร่างกายที่ต้องใช้ส่วนบริเวณกล้ามเนื้อหลังนะคะและช่วงท้องไปก่อนเลย ก็นั่นแหละค่ะเป็นข่าวอัปเดตนะคะให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ทราบกันแล้วก็อย่างที่บอกก็อย่างน้อยก็เห็นสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขซ้อมอบอุ่นร่างกายกับเพื่อนๆนะคะแต่แค่เว้นช่วงหลังกับช่วงหน้าท้องไว้นะก็ภาวนาให้สาวเตยหัตถยาบำรุงสุขมีร่างกายที่แข็งแรงกลับมาโดยเร็ววันนะคะก่อนแข่งในนัดแรกของสัปดาห์ที่สองเพราะว่าสาวเตยหัตถยาบำรุงสุข middle block ของสาวไทยเนี่ยติดอันดับ middle block ด้วยนะ best blocker เลยนะคะในแถบประมาณสามสิบคนแรกเลยนะถือว่าทำผลงานได้ดีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่ไหวจริงๆก็พักก็ได้นะคะแฟนๆวอลเลย์บอลน่าจะไม่ว่าอะไรสาวเตยนะให้สาวเตยพักเพราะว่าการเดินทางของเรานะคะในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม ยังอีกยาวไกลอีกประมาณแปดนัดเลยนะคะและถ้าเราเข้ารอบ final เพราะณเวลานี้เรารั้งอันดับที่แปดถ้าเราเข้ารอบ final เราต้องบินไปแข่งที่เท็กซัสสหรัฐอเมริกาค่ะทุกคนถือว่าเส้นทางของสาวเตยยังอีกยาวไกลค่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะที่แฟนๆวอลเลย์บอลได้ถามแอดมาค่อนข้างเยอะนะคะเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขนะคะเพราะว่าแฟนๆวอลเลย์บอลไม่เห็นสาวเตยในนัดอุ่นเครื่องกับเกาหลีใต้เพราะสาวเตยมีอาการบาดเจ็บช่วงวอร์มก่อนแข่งนะคะขณะที่วอร์มอยู่เนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บกระทันหันนะคะและหลังจากนั้นทางสมาคมได้ออกมาชี้แจงว่าสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขเข้าฝึกซ้อมอบอุ่นร่างกายกับเพื่อนแล้วเว้นบริเวณที่ต้องใช้กล้ามเนื้อช่วงหลังและช่วงหน้าท้องไปก่อนนอกนั้นก็คืออบอุ่นร่างกายได้ปกตินะคะก็อยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลให้กำลังใจสาวเตยหน่อยค่ะให้สาวเตย middle block สาวสวยของเราที่บล็อกเก่งมากๆนะคะคู่กับสาวแนนทัดดาวนึกแจ้งเนี่ยให้สาวเตยหายไวๆและกลับมาแข่งให้ทันนะคะในนัดแรกของสัปดาห์ที่สองที่เราจะเจอกับเยอรมนีในคืนวันที่สิบสี่เข้าเช้าวันที่สิบห้านะคะเวลาตีสามครึ่งนั่นแหละค่ะฝากแฟนๆวอลเลย์บอลเมนให้กำลังใจสาวเตยกันเยอะๆนะคะเพราะอย่างที่บอกทัพนักตบลูกยางสาวไทยก็ เข้ามาอ่านเมนต์นะคะทุกคน หายไวๆนะสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขสาวสวยมิดเดิลบล็อกของทีมชาติไทยและของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยอ่ะเมนให้กำลังใจสาวเตยกันเยอะๆนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยโดยเฉพาะสาวเตยหัตถยาบำรุงสุข ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ สอง อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยค่ะ เม้นกันเยอะๆค่ะทุกคนหายไวๆ